อิหยัง
อิหยังข่อยเฮ็ดของข่อยแหมพ่อใหญ่อันนี้แหม
เอ้า ผู้ใด เจ้าติ
อิหยังเดี๋ยวเนี่ย ข่อยเฮ็ดงานข่อยเพีย
เอาเบิ่งแหน่แหมคนมันทางดากคนแหม
บ่มีบ่มีเฮ็ดไปเฮ็ดไปโอ้ยเฮ็ดคนละอย่างกันอยากเว้านำข่อยคักเนาะเจ้าเนี่ย
เอ้า เจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่
ฮะ หาเรื่องเว้าคักเนาะ
เนี่ย เจ้าติ
อิหยังตะกอนข่อยควรอันนี้อยู่แหมเป็นบ้าติเฮ็ดของเจ้าของไป
พุ่นน่ะ โอ้ย
โอ้
มาเว้าหลาย
ยบ้า
เฮ็ดแล้วก็บ่ยอมรับ
บ้าคักบ้าแน่เนาะ
นั่น เย้ แกล้งคนดีแท้
ด่าใส่กล้อง
โอ้